ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมอยู่ที่หัวหินนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปรีวิวห้องพักของเราคืนนี้นะฮะที่หัวหินนะฮะ Cliff and Cloud นะครับเป็นบรรยากาศแบบโรงแรมนะฮะซึ่งลักษณะนี้คล้ายๆแบบ เหมาะสำหรับครอบครัวหรือมาเป็นกลุ่มเพื่อนใหญ่ๆนะฮะตรงนี้เป็นลานจอดรถของทางโรงแรมนะฮะผมจอดรถข้างล่างนี่แหละ นะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูห้องโอ้โหมาแล้วประทับใจเลยห้องใหญ่มากนะครับ แล้วก็ สิ่งอำนวยความสะดวกนี่สุดยอดมากๆเลยนะมียามเฝ้าด้วยบริการค่อนข้างดีทีเดียวนะสำหรับยามนะคอยดูแลโบกรถให้ตลอดทีเดียวนะครับอันนี้เป็นบรรยากาศด้านหน้านะฮะตรงนี้จะเป็นอยู่ใกล้ๆกับเขาหินเหล็กไฟนะครับขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะเห็นวิวภูเขาด้วยนะฮะเห็นทะเลเห็นหัวหินที่ไกลๆนะครับ เพราะเราอยู่เนี่ยตรงนี้มีก่อนเข้าห้องนะฮะจะเห็นว่ามีสระว่ายน้ำอยู่ด้านล่างเดี๋ยวไปดูบรรยากาศในห้องกันครับ
เรามาพักที่ Cliff and Cloud นะครับ
เป็นเราที่หัวหินค่ะ
หัวหิน เดี๋ยวพาชมห้องดีกว่านะ
ด้านใน ได้โรงแรมนี้อยู่ตรง แถวๆเขาหินเหล็กไฟนะคะเดี๋ยวเราชมห้องที่นี่มีสามห้องมาเป็นแบบครอบครัวนี่เจ๋งมากเลยเปิดประตูปั๊บห้องแรก ห้องนี้เป็นห้องนอนเดี่ยว
อันนี้ เออห้องนอน
ปุ๊บห้องน้ำแล้วก็
มีห้องน้ำข้างนอกด้วย หนึ่งสอง แล้วก็มีห้องนอน นี่ฝั่งนี้ก็เป็นห้องนอน
ปุ๊บ โอ้นี่ห้องนอน
ให้ดูคร่าวๆก่อนนะ ภาพรวมภาพรวม
โอเคคร่าวๆสองเตียงนี่ห้องน้ำห้องน้ำแบ่งเป็นห้องแต่งตัวและห้องห้องอาบน้ำ เสร็จปุ๊บ
นี่
ห้องนี้อะไรเอ่ย โอ
ห้องห้องเมนครับ
้ เป็นห้องแม่ห้องกลางห้องหลัก
ห้องกลาง มี
ห้องนี้โอ้โห
อุปกรณ์ทำครัวครบ
ใช่แล้วแล้วก็
เขามีขนมปังมีอะไรไว้ให้ด้วยนะฮะ
ใช่ของที่อยู่ที่ในในเนี้ย ฟรีแล้วคือ
อืม
รวมเลยเดี๋ยวดูข้างใน
ในตู้เย็น
ตู้เย็นน่ะ
อ่า ในตู้เย็นก็มีของให้ด้วย
มีเนยมีไข่
ใช่
คือทุกอย่างใช้ได้ อยากรู้อะในนี้มีอะไร
พอดีเรามาตอนเย็น เราไปดูที่ระเบียงก่อนไหม เดี๋ยวค่อยมาดู facility ในนี้ว่ามันมีอะไรบ้าง
โอ้ใช่ใช่ระเบียง ได้ได้
อ่า เนี่ยนี่นี่ดูห้องนี้ เดินจากระเบียงห้องนี้ไหม
นี่ห้อง
ห้องนี้ก็เป็นห้องนอนนะครับห้องนอนหลักอีกห้องหนึ่ง
โอ้
นี่ห้องใหญ่ด้วย
โอ้ใช่ โอ้มีห้องน้ำกับห้องอันนี้ห้องไหนสวย
แล้วก็ มีห้องน้ำก็ใหญ่ครับ
ตื่นเต้นเลย
อ่า แต่อยากให้เห็นเห็นระเบียง
ใหญ่มาก ใหญ่มาก
เพราะว่าที่นี่ชื่อ Cliff and Cloud ใช่ไหม ก็จะเป็นวิวหน้าผา
นี่
ให้จอยพาไปดูนะครับ
อ้าว โอ้ยสวยอะตอนกลางคืนอะ
โอ้โห
โอ้ยถ้าฟ้าเปิดน่าจะถ่ายดาวหรือเปล่าดาวบนดินดาวบน
เห็นถึงทะเลอ่ะ
โอ้ใช่มองเห็น
แล้วก็ระยิบระยับด้วยอ่ะ
ด้านล่างเป็นสระว่ายน้ำเลย
ด้านล่างเป็นสระว่ายน้ำอ่ะ
โอ้
สระว่ายน้ำก็เล่นได้ตลอดนะครับ ไม่ลึกด้วยเขาบอก เมตรห้าสิบเอง
อืมติดภูเขาเลยแหละ
วิว Amazing มากครับใช้ได้นะ
ดูแบบ นี่
งั้นพาไปดูสิ่งอำนวยความสะดวกข้างในไหม
โอ้มีตรงนู้นด้วยนะ มีระเบียงกว้างมากเลย คือเหมาะกับปาร์ตี้อ่ะ
มาหลายๆคนนะมาเป็นครอบครัว
โอ้ใช่ชั้นหนึ่งเนี่ยมีแค่สองห้องเอง
เดินเดิน
ฮะ
อุ้ย
ทะลุไปด้านนู้นได้
ระเบียงรอบเลยดีกว่า
ระเบียงรอบ
โอ้ยมีระเบียงรอบ
ว้าว
โอ้โห
นี่ไงออก
อุ้ยออกทางนี้ก็ได้ออกอ๋อนี่ห้องนอนอีกห้องหนึ่งใช่ที่เรา
วันนี้มันทางปิดไว้ เดี๋ยวเข้าไปดู
ไป
ที่ว้าวมากของที่เนี่ยเอนจอยชอบ ห้องครัว
อ่า ออกมากันหลายคนนะครับ นี่นี่นี่
ห้องครัว
มีอะไรบ้าง
มันมีแบบ ดูดิ คือมีแบบว่า มีอุปกรณ์ทำครัวแบบมาครบเลยอะ นี่ทำให้เอนจอยไม่อยากออกไปกินข้าวข้างนอกอยากทำอาหารเลย คือมีของให้ครบมีแก้วมีหม้อ อืมมีดก็มีนะ
ไหนครับโอ้นี่ไง
นี่ถ้าเราอันนี้ มีเครื่องดูดดูดควันมีน้ำมันให้ด้วยโอ้โหตอนแรกกะว่าจะทำต้มยำกุ้งกินซะหน่อย
แต่ในกล่อง
กะว่าจะซื้อมาทำกะว่าจะทำสปาเกตตี้กะว่าไม่มีน้ำมัน
กล่องนี้คืออะไรครับเนี่ย
นี่อะไรอ่ะ อ๋อพวกไส้กรอกหมูยออะไรพวกนี้
อ๋อเขาเอาไส้กรอกไว้ให้ด้วยนะครับ
โอ้ทำอาหารได้เลยอ่ะ
ไอ้ยามีแฮมมีไส้กรอกครบ
คือ เหมาะแก่การปาร์ตี้อ๋อข้างนอกเมื่อกี้เนี่ยเองก็เห็นมีเตาบาร์บีคิวด้วยคิดว่าน่าจะแบบสามารถยืมใช้ได้ มีไมโครเวฟอยู่ตรงนี้
แม่เต่าเขาเตรียมไว้ให้แล้ว
นั่นแหละ ใช่
มีถ่านด้วย
เออใช่มีค่ะ
แล้วเขาถ่านให้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
โอ้สุดยอดเลยอ่ะ
เฮ้ยแต่บาร์บีคิวก็มาปิ้งที่ระเบียงดิ
เดี๋ยวเรานะ ใช่แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราซื้อไอ้นี่ดีไหม
ไอ้ยะ ไหนดูของในตู้เย็นมีอะไร
อาหารทะเลอ่ะ กุ้งหมึกอะไรอย่างเงี้ยมาย่างกันเถอะ
อืม เออ
มีไข่นี้ แล้วก็มีเนย น้ำมันลม ข้างล่างมี
ชั้นบน
มัสตาร์ดกับซอสมะเขือเทศ
น้ำแข็ง
มีน้ำแข็งให้ด้วย
มีน้ำแข็งกินอีกด้วย
นั่งน้ำแข็ง
อืม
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 นี่
ทีนี้เฮ้ย
อะไร
ตรงนี้มีอะไรครับหม้อไหอะไรมีพบมีดตะเกียบไอ้ยะตะเกียบก็ยังมีเลยมีสเต็ก
มี แบบ มีสเต็ก โอ้ชอบมากเลยอะ แล้วก็มีช้อนส้อม
อืม
โอ้มีครบทุกอย่างแล้วอะมีปลั๊กต่อให้ด้วย
เอาปลั๊กพ่วง
เผื่อแบบอันนี้ เผื่อแบบล้างผักหรืออะไร
อืม
มีที่แบบวางหม้อ มีอุปกรณ์แบบครัวครบมากเลย
โอ้โห ทีนี้ โอ้ยนี่ชากาแฟขนมปังมีครบ
นี่ วางขนมคุกกี้อะไรอย่างนี้ได้ด้วย
นี่ที่ปิ้งขนมปัง
กาแฟ เออใช่ปิ้งขนมปังทำอาหารได้มีเครื่องดูดควันไม่ต้องกลัวเหม็นแล้วก็ห้องรับแขก
น้ำมัน น้ำมันด้วยเหรอ
ใช่มีน้ำมัน
น้ำยาล้างจานก็มี
น้ำมันมะกอกโหนี่เลยตอนแรกเอ็นจอยจะทำสปาเกตตี้พริกแห้งเบคอนตอนแรกกะคิดว่าต้องเอาน้ำมันมะกอกมาเองแล้ว
แล้วก็ข้างในมีเครื่องดูดควันด้วยนะครับ
ใช่มันจะได้แบบไม่เหม็นส่วนอื่น
อืม
เขียงอยู่นี่
อ่า
มีเตา น้ำยาล้างจานครบเลยถังขยะ
นี่ประตูนี้เปล่าครับเมื่อกี้ที่เราเข้าอ่ะ ใช่ป่ะครับ
เอ๊ะใช่ไหม
บิดอีกทีครับบิดสองรอบเลย
Joy action.
ฮะ
อะไรอ่ะเอ้ย
โอ้ยมีไฟถ่ายรูปด้วยครับไอ้ยะ
อะไรอ่ะ
โอ้
เฮ้ยทางนี้ทางนี้
ฮะ
นี่นี่ทางนี้แสงลง
โอ้ มีไฟให้ถ่ายรูปด้วยเซ็ตเฮ้ยเราทำสตูดิโอได้เลยครับย่อยๆสตูดิเฮ้ยนี้เราทำโอ้ทำอาหารกันดีกว่า
เออมีสตูดิโอทำอาหารโอ้ยเอ็นจอยอยากถ่ายคลิปวิดีโอทำอาหาร เออใช่โอ้ยอยากไปตลาดเลยอ่ะ
นี่นี่ มีทีวีด้วยนะครับชุดโซฟาคืนนี้ดูบาร์บี้กันดีกว่า
เนี่ย เออเอ็นจอยอยากไปไอ้นี่อ่ะไปตลาดเช้าอ่ะ เพื่อที่จะ
ดูห้องนอนกันไหมว่าห้องนอนมีอะไรบ้าง
อ๋อได้ได้ได้ อยากไปตลาดเช้าเลย
อืม
ไปตลาดเช้าซื้อของมาทำกับข้าวดูห้องน้ำก่อนได้ไหม
ห้องน้ำกันเลยนะอ่ะ
รันรัน
ห้องน้ำใหญ่มาก
เป็นจากุซี่นะ
อ๋อเป็นอ่างจากุซซี่ด้วย อุ้ยห้องน้ำทำไมมีสองห้องอะตรงนั้น
เป็น ห้อง
ส้วมอันหนึ่งปะ
ส้วม
ส้วมอันหนึ่ง
ส้วมอันหนึ่ง
อ่าแล้วก็ห้องอาบน้ำ แยกนะครับ
อืม
โอ้โหแล้วนี่ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยห้องแต่งตัว
แต่งตัว มีปลั๊กไฟตรงนี้ค่ะ
ที่นี่ Wi-Fi ฟรีนะครับ
แร นแรน
สำหรับคนที่จะใช้ Wi-Fi Wi-Fi ฟรีเลย
ของสำคัญของผู้หญิง
มีไดร์เป่าผมด้วย
ไรประผม โอ้เอ็นจอยชอบอันนี้มากเลยอ่ะ อ๋อตรงมีไฟ ตรงหน้ากระจกแต่งหน้าอีกนะ
มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ แล้วก็
ห้องนอนห้องที่สาม โต๊ะกินข้าว แต่ว่าโต๊ะกินกินข้าวตรงนี้ก็เท่ดีนะ
ห้องนอนห้องนู้นล่ะ มีอะไรห้องนอนห้องนู้นอ่ะ
ห้องโถงกลางมีแอร์ตัวใหญ่
บอยเอาห้องนู้นใช่ไหม
ฮะใช่
อ่า
ห้องนี้นี่ก็มีสองเตียงเหมือนกันนะครับ
อืม
แล้วก็ ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
ห้องน้ำนี่ก็ใหญ่เหมือนกันนะ
ใช่มองเห็นภูเขาฝั่งนู้นที่เป็นระเบียงรอบๆมา
อืม อืม
อืม โอ้ดีเลยอ่ะ ห้องคือทุกห้องมีแบบห้องน้ำแยกห้องอาบน้ำที่แยก ห้องนี้เป็นเตียงใหญ่สองเตียงมีห้องที่เป็นเตียงใหญ่สองเตียงแล้วก็ห้องแบบเตียงเตียงเล็กอ่ะ
เตียงเดี่ยวเตียงเล็ก
เตียงหนึ่งแล้วก็มีห้องที่เป็นเตียงใหญ่เตียงหนึ่งเตียงคู่ twin เอ้ยไม่ใช่ twin เตียง
คิง
ซิงเกิลเตียงใหญ่แบบเนี้ย เตียงหนึ่งเตียงแบบหกฟุตอ่ะ
อืม
โอ้โหดีจังเลย
แล้วเขาบอกว่าทุกห้องเนี่ยไม่เหมือนกันด้วยนะ
เออใช่ตลกตรงเมื่อกี้ใช่ปะเจอตอนแรกเจออะไรวะอันนั้นอะ
เออ
หนังสือเป็นแคตตาล็อกอะตกใจว่าเอาห้องไว้ให้แขกดูทุกห้องเลยเหรอเปล่าพี่เขาบอกว่าเอาไว้ให้แบบแม่บ้านจัดห้องเหมือนเขาบอกว่าแบบเจ้าของเขาอยากให้แบบ ของทุกอย่างมันวางเรียงอยู่แบบแบบเนี้ยแต่ละห้องมันแบบจัดเรียงไม่เหมือนกัน
อืม
เออ
เอาละครับนี่ก็คือ
Cliff and Cloud
ที่พักของเราวันนี้นะครับชื่อว่า
Cliff and Cloud หัวหินค่ะ
ก็สำหรับที่ตั้งนะครับของโรงแรมนี้นะฮะก็อยู่ที่ซอยหัวหิน แปดสิบแปด นะครับขับตรงขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะฮะ ถ้าขับขึ้นมาหัวหิน แปดสิบแปด เนี่ยขวามือจะเป็นเขาหินเหล็กไฟนะครับแล้วขึ้นมามันจะเป็นทางที่ทะลุตัดออกไปทางถนนบายพาสของหัวหินได้นะฮะ ก็ลักษณะของ โรงแรมที่นี่ค่อนข้างจะลักษณะคล้ายๆกับคอนโดนะครับแล้วก็เป็นคอนโดแบบอ่าแบบ ขนาดใหญ่นะฮะสำหรับแบบครอบครัวเลย ก็มีหลายห้องอยู่ใน ห้องของเรานะครับ อย่างที่ผมนอนคืนนี้ก็มีสามห้องนะครับแล้วมีอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างครบเลยทีเดียวนะครับก็สามารถจะมาใช้ capacity ของ ที่นี่ได้ทุกอย่างเลยที่เขาจัดไว้ในห้องนะครับห้องพัก แต่ว่าไม่ได้มี service แบบโรงแรมที่มีอาหารเช้าหรือว่ามีพนักงานต้อนรับหลายๆคนมีคนยกกระเป๋าหรืออะไรแบบนี้นะครับ ก็จะมีพนักงานคอยดูแล แค่ ข้างล่างนะครับซึ่งเป็น front กับ ตัวพนักงานซึ่งเป็นยามอยู่ด้านล่างเท่านั้นนะฮะแล้วก็แต่ว่าสิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างเขาจะเตรียมไว้ในห้องให้พักให้แล้วนะครับทั้งอาหารเช้าทั้งขนมปังเนี่ยฮะไส้กรอกมีเตรียมไว้ให้ครบเลยน้ำดื่มนะครับ ทีนี้ผมพาไปดูด้านล่างบ้างนะฮะที่เป็นสระว่ายน้ำ ก็คือด้านล่างอยู่ชั้นล่างเลยนะฮะตรง front นะครับเดินลงมาก็จะเจอสระว่ายน้ำเลยนะครับ อันนี้ผมพามาถ่ายให้ชมนะอีกวันหนึ่งตอนเช้านะครับมาถ่ายดูบรรยากาศให้ชมกันว่าลักษณะบริเวณนี้ได้เห็นวิวยังไงมีลักษณะแบบไหนบ้างนะครับ ซึ่งเขาจะมีห้องฟิตเนสเล็กๆด้วยนะ สระว่ายน้ำนี้ใช้ได้ทั้งคืนนะได้ใช้ได้ตลอด ถ้า อ่าไม่มีคนใช้ เขาอาจจะปิดไฟแต่ว่าบอกยามได้ยามก็จะมาเปิดไฟให้ผมก็เล่นทั้งคืนเหมือนกันนะสนุกมากเลย private สุดๆนะครับ ทีนี้มาดูมุมนี้ครับเขาจะมีห้องกระจกเล็กๆนะฮะตรงนี้จะเป็นเหมือนฟิตเนสย่อมๆนะฮะมาเข้ามาใช้บริการได้ตลอดนะครับ มีทั้งดัมเบลมีลู่วิ่งให้ด้วยนะครับมีจักรยานให้ถีบนะฮะ นี่นะครับ สำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายก็ไม่พลาดนะครับมีให้เล่นได้เลย นะครับสำหรับวันพักผ่อนของเรา ทีนี้ผมถ่ายรูปทรงอาคารให้ดูว่าจะสังเกตว่าอาคารจะเป็นลักษณะนี้เหมือน slope ขึ้นไปนะครับแล้วก็แต่ละชั้นจะมีแค่สองห้องเท่านั้นเองนะฮะทุกห้องห้องใหญ่หมดเลยนะฮะ แล้ววิวก็จะเป็นวิว cliff จริงๆคือหน้าผาจริงๆนะครับมองเห็นแต่ไกลเลย ในลักษณะด้านข้างนะครับ ของตัวโรงแรม ทีนี้มาดูบรรยากาศในห้องพักตอนเช้ากันบ้างนะครับ เมื่อคืนมาถึงค่ำไปหน่อยนะฮะถ่ายตอนเช้าให้ดู ตอนนี้เรากำลังทำอาหารเช้ากันนะครับ เมื่อเช้าก็ไปช้อปปิ้งกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูว่าเราจะได้กินอะไรเช้านี้นะครับ จากเครื่องครัวของเราทำเองนะครับ เดี๋ยวพาออกไปเดินดูที่ระเบียงกันสักเล็กน้อยนะฮะ เมื่อคืนดูวิวตอนกลางคืนมาแล้วใช่ไหมครับ ตอนเช้ามาดูตอนเช้าบ้าง
ก็เมื่อวานเราไป เปียกน้ำกันมานะครับ สระไปบ้าง
ก็มองลงไปจากระเบียงก็จะเห็นสระว่ายน้ำนะครับ แล้วก็จะสังเกตว่าระเบียงของทุกชั้นเนี่ยจะไม่บังกันนะฮะ สามารถเงยหน้าขึ้นมองดาวได้ทุกชั้นเลย ถ้ามองไปไกลๆนะวิวนี้เราก็จะเห็น ตัวเมืองหัวหินนะครับ มองมองเห็นภูเขาแหลมๆไหมฮะ ตรงนั้นคือเขาตะเกียบ
ทำอาหารกินกันครับนี่ อย่างที่บอกไว้นะครับ ซื้อกับข้าวมาแล้วก็ทำ แล้วก็ ทำที่ทำก็คือนี่ครับเชฟจอย
ใช่แล้วสปาเกตตี้ทองยักษ์แต่ว่าโลกเลยนะ ดูหน้าหน้าแบบ หน้าขยะเลย สมตัวเอง
เพราะว่าโรงแรมเขามีครัวด้วย สุดยอดเลย ต้องขอบคุณเชฟนะครับสำหรับมื้อนี้ฮะ
ก็เครื่องครัวนี่ใช้ของที่นี่ทั้งหมดนะฮะ แต่ว่า
ตื่นทำเที่ยง
มีแค่อาหารเท่านั้นเองที่ผมไปซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ตมาทำนะครับ
ทำเที่ยงกินเย็นทำเช้ากิน
กับเมื่อเช้าที่ไปที่เขาตะเกียบไปซื้ออาหารทะเลมา
มื้อค่ำวันนี้ครับเรามีอะไรครับ
วันนี้เราเป็นบาร์บีคิวปิ้งย่าง
เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของ Cliff and Clouds เลยนะครับเพราะเขามีเตาบาร์บีคิวให้เราใช้นะครับ
ซีฟู้ด ที่ไปซื้อมาจาก
สำหรับทุกห้องเลย
ตลาด
เอา
ตลาด
นี่เราเลย
ตะเกียบ
เขาตะเกียบ
มาทำบาร์บีคิวกันที่ริมระเบียงนะฮะ
นี่ครับ เพราะว่าที่นี่เขามีเตาบาร์บีคิวให้อย่างนี้โอ้ แล้วก็มีระเบียงใหญ่ด้วย โอ้โห กริลสุดๆ
มากเลย อยากให้ได้กิน
ซื้อปลาเผามาด้วย อีกหนึ่งชุด นี่ครับกองใหญ่
ทะเลก็มี
ก็สำหรับใครที่สนใจบรรยากาศแบบนี้นะฮะลองติดต่อไปได้นะฮะมีเว็บไซต์ให้นะครับขึ้นตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับ cliff and cloud dot com นะครับหรือว่า Facebook ก็ได้ นะฮะในชื่อเดียวกันเลย Cliff and Cloud